ช่วงหลังก็มีหูฟังตัวหนึ่งนะครับที่มันเป็นเทรนด์มากๆเลยคือหูฟังลักษณะการหนีบหูเป็นคลิปนะครับซึ่งผมเองก็ชอบแล้วก็ใช้มาเป็นปีแล้ว ชอบถึงขั้นที่ว่าซื้อให้แฟนใช้ด้วยนะครับแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยราคามันค่อนข้างสูงก็หลายพันนะครับก็เลยมีอีกหลายๆรุ่นตามมาที่ราคามันถูกลงแต่ว่าพอผมลองใช้แล้วผมรู้สึกว่า เสียงมันไม่ดีหรือบางตัวก็ใส่แล้วแบบเจ็บหูหรือใส่ยากนะครับจนผมไปเจอตัวนี้หาจนเจอแล้วก็คือเป็นตัวของ 1more ear clip S20 นะครับตัวนี้ราคาของ 1more S20 นะครับที่ผมดูสดๆร้อนๆเมื่อกี้ตอน record คลิปมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,200 นะแล้วแต่ว่าสีอะไรเพราะว่ารุ่นเนี้ยเขามีหลายสีนะแต่ว่าเอาง่ายๆว่าต่ำสุดอยู่ที่ 1,000 บาท ซึ่งถ้าเทียบที่ราคา 1,000 บาทผมบอกเลยว่ารุ่นเนี้ยน่าสนใจมากเอาเป็นว่า ปกติผมจะบอกแค่ว่าเฮ้ยดีน่าใช้ใช่ไหมแต่รุ่นเนี้ยผมบอกเลยว่าผม recommend แนะนำผมให้เทียบตัวกล่องก่อนแล้วกันนะครับอันนี้คือตัว 1more ear clip S20 ส่วนอันนี้คือ huawei freeclip นะครับถ้าเทียบที่ตัวกล่อง sizing เนี่ย ไม่ได้ต่างกันเยอะมากแต่ว่าตัวของ 1more จะค่อนข้างอ้วนกว่าใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ทีนี้จุดต่างถัดมากับราคาที่หายไปหลายพันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีละอย่าง อย่างแรกเลยคือหูฟังเนี่ย ถ้าเป็นตัวของ Huawei เนาะเขาจะสลับซ้ายขวาได้หยิบข้างไหนมาใส่ข้างซ้ายข้างขวาได้เขา detect ให้เองใช่ไหมแต่อันเนี้ย มันจะต้องระบุเลยว่า ตัวเนี้ยคือขวา ส่วนไอ้ตัวด้านเนี้ยต้องเป็นซ้าย เป็นอย่างนี้เสมอนะครับแต่ถ้าเกิดเราหลงเราจำไม่ได้ทำยังไง ให้ดูที่ตัวหูฟังครับเขาจะมีเขียนบอกว่าเป็น L เป็น R นะตรงตัวหูเลยมันจะมีเขียนบอกอยู่นะครับ ทีนี้ถัดมาที่อยากพูดถึงคือว่า พวกหูฟังที่ลักษณะเดียวกับตัว FreeClip ของ Huawei อะ ที่ออกมาทีหลังหลายๆรุ่นเลยเนี่ย ผมเคยลองใช้ของเพื่อนที่ซื้อมาเนี่ยหลายตัวเลยคือมันไม่ยืดหยุ่นแต่อันเนี้ยดูนะ มันค่อนข้างจะยืดหยุ่น โอเคแหละว่ามันอาจจะไม่มากเท่าของตัว หัวเว่ยต้นฉบับเพราะว่านั้นราคาเขาสูงเนาะแต่ว่าอันเนี้ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้ยืดหยุ่นปุ๊บใส่ง่ายไหมนี่ ปั๊บใส่ง่ายหนีบกระชับหูนะ ก็ ถือว่าดีเพราะว่าผมเคยไปใช้ของเพื่อนที่แบบ มันแข็งอะใส่ยากอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบหูฟังลักษณะนี้นะครับคือถ้าคุณใส่แว่นหรือใส่แมส คุณจะพบปัญหาถ้าใส่หูฟังแบบมีก้านหรือว่าแบบ ครอบหูหรือเป็นแบบเกี่ยวหูเนาะเวลาถอดแมสมันจะติดมันจะวุ่นวายแต่พอมันหนีบหูอย่างเงี้ยโอกาสที่มันจะมีปัญหากับแว่นหรือว่าจะเกี่ยวแมสอะมันน้อยลงมากๆผมเลยชอบ form factor นี้มากๆนะครับทีนี้ข้อดีของหูฟังแบบนี้อีกอย่างหนึ่งคือว่า มันทำให้เราสามารถใส่ได้ทั้งวันจริงๆระหว่างทำงานระหว่างทำอะไรต่างๆอ่ะคือมันทำได้หมดเลยเพราะว่า ใส่อย่างเงี้ยเราสามารถโทรศัพท์ดูหนังฟังเพลงโดยที่ยังได้ยินเสียงรอบข้างอยู่นะ ซึ่งมันเหมาะมากกับคนที่ ต้องโทรศัพท์บ่อยๆ หรือว่าฟังเพลงระหว่างที่ทำอย่างอื่นไปด้วย และต้องฟังเสียงรอบข้างด้วยนะ หูฟังนี้ดีมาก อย่างส่วนตัวผมอะ่ะเป็น คนทำธุรกิจเนาะก็ต้องโทรบ่อยมากนะครับฉะนั้นใส่อย่างเงี้ยมันดี เวลาที่จะรับสายก็กดรับทันที แล้วก็เวลาคนข้างๆคุยอะ่ะ มันจะได้มีปัญหาว่าแบบเอ้ยทำไมเรียกแล้วไม่ได้ยินอะไรต่างๆนะ เนี่ยโอเคเลย จริงๆตัวเนี้ยถ้าอยากจะให้ควบคุมได้เต็มที่ต้องติดตั้งแอปตัว 1more ในเครื่องด้วยนะครับ ซึ่งผม ลองติดตั้งละ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ นี่คือตัวหน้าตาแอปของ 1more นะครับ ก็จะเห็นว่าเขาจะมีส่วนที่น่าสนใจอยู่ อย่างแรกคือ EQ ตรงนี้นะครับ ซึ่งปรับเสียงได้ตามใจชอบ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วผมจะไม่ค่อยปรับเสียง จะใช้เสียงเดิมๆของตัวหูฟังแต่ละรุ่น เพื่อจะได้รู้ว่าแต่ละตัวมันมีcharacter ยังไงบ้างนะครับ ถัดมาเลยคือตัว Custom Setting อันนี้สำคัญ คือเป็นการตั้งค่าการสัมผัสการควบคุมต่างๆนะครับ เขาจะมีการควบคุมที่แยกซ้ายขวาตั้งแยกกันได้นะครับ จะมีการแตะ 2 ครั้งกับ 3 ครั้ง แล้วก็มีการกดค้างนะครับ สาเหตุที่เขาไม่ทำให้แตะครั้งเดียวได้นะครับ เพราะว่าการแตะครั้งเดียวมันมีโอกาสที่จะ error สูงมาก อย่างหลายคนนะครับ หรือว่าผมเองเนี่ย เวลาบางทีแบบมือปัดโดนปุ๊บ มันนับว่าเป็นการสั่งการแตะครั้งเดียวแล้ว นั่นคือการ error นะครับ ฉะนั้นเขาเลยไม่ทำแตะครั้งเดียว จะมีเริ่มต้นที่ 2 ครั้งกับ 3 ครั้ง แล้วก็แตะค้างนะ ซึ่งตัวแตะค้างเนี่ยเราเปลี่ยนไม่ได้นะเขาล็อกไว้เลยว่าเป็นการเรียกใช้ตัวผู้ช่วยเสียงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเราเป็น Android เนาะผมจะกดให้ดู สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็จะเป็นตัว Gemini นี่นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอื่นๆ เราสามารถเปลี่ยนได้เป็น Play Pause เพิ่มเสียงลดเสียง เลื่อนเพลงไปหน้าถอยหลังนะครับ ประมาณนี้นะ หูฟังซ้ายขวาทำได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้จุดที่ต้องพูดถึงก็คือพื้นที่การสั่งการสัมผัสนะครับ อย่างตัวหัวเว่ยเนี่ย เราสามารถแตะตรงไหนของก้านก็ได้ มันเป็นการสั่งการได้ทั้งหมดเลยนะ แตะข้างๆนี้ก็ได้ แตะข้างหลังก็ได้ แตะข้างหน้านี้ก็ได้ ได้หมดนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย เราต้องแตะข้างหลังเท่านั้น ตรงตัวใหญ่ๆตรงเนี้ย เราต้องแตะตรงนี้เท่านั้น แตะไอ้ข้างหน้าอันนี้ไม่ได้นะ หรือว่าแตะตรงก้านก็ไม่ได้ ไม่สั่งการนะครับ เอาง่ายๆว่าตัวเซนเซอร์เขาอะในการรับสัมผัสอะมันอยู่ที่ก้อนใหญ่นี้ ทีนี้ในการใช้งานจริงเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าแตะตรงเนี้ยข้างหน้าแถวนี้ไม่ได้เลย ต้องแตะหลังหูเท่านั้นนะครับ ซึ่งการแตะหลังหูอะส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าถ้าใช้นิ้วชี้แตะมันไม่สะดวก ผมชอบใช้นิ้วโป้งแตะก็คือเอามือป้องไว้อย่างเงี้ย เอานิ้วโป้งแตะข้างหลัง ทีนี้มาเรื่องของเสียงกันบ้างนะครับ ก็ต้องออกตัวอีกแล้วนะครับว่าผมไม่ใช่นักฟังหูทองอะไรทั้งสิ้น ผมเป็นแค่คนธรรมดาที่ชอบฟังเพลงนะครับ ผมรู้สึกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ให้เสียงร้อง ฟังชัดฟังง่าย ถ้าเอาไปฟังพอดแคสต์ก็ฟังง่ายเพราะว่าเสียงย่านที่เป็นเสียงคนอ่ะมันชัดนะครับ ส่วนย่านที่เป็นเสียงเบสเสียงต่ำเสียงอะไรหน่อยเนี่ยเขาก็ทำได้ดีนะ เบสอ่ะก็จะเป็นลักษณะนุ่มๆหน่อยนึง ไม่ใช่เบสแบบกระแทกกระทั้นดุดันอะไรอย่างนั้นนะ ก็ส่วนย่านของเสียง percussion เสียงสูงอะไรพวกเนี้ยผมว่ามันก็โอเคดีนะครับ โดยรวมอะผมรู้สึกว่ามันเป็นหูฟังที่ไม่ได้ ไปทางใดทางหนึ่งเป็นพิเศษ ฉะนั้นมันฟังเพลงได้ทุกแนวนะครับ แบบกลางๆเลยอ่ะ จะฟังเพลงป๊อปร็อกแรปรถแห่ หรือหมอลำอะไรแบบได้หมดนะครับ อ่ะทีนี้ สิ่งที่ต้องพูดคือว่าผมรู้สึกว่าตัวนี้ มันเร่งเสียงสุดก็ดังนะแต่ถ้าถามว่าดังเท่าหัวเว่ยไหมผมรู้สึกว่ามันดังไม่เท่าของหัวเว่ยนะแต่มันก็ถือว่าดังมากแล้วฟังชัดสบายๆเลยนะครับลักษณะของเสียงอะผมรู้สึกว่ามัน ฟังแล้วมันสว่างมันโล่งมันสบายมันฟังแล้วมันไม่อึดอัดอุดอู้ในกล่องแบบอะไรอย่างเงี้ยมันฟังแล้วแบบ มันดูสบายๆนะครับ ฉะนั้นรุ่นนี้ผมรู้สึกว่าใส่ฟังทั้งวันได้ไม่อึดอัดนะตามสเปครุ่นนี้รองรับ LDAC ด้วยนะครับแล้วก็กันน้ำที่ IPX5 นะประเด็นถัดมาคือเรื่องของเสียงที่ออกจากหูฟังไปรบกวนคนด้านข้างเนี่ยอย่างหัวเว่ยอ่ะเขามีเทคโนโลยีในการสะท้อนเสียงตัดเสียงอะไรของเขาใช่ไหมส่วนตัวเนี้ยไม่ได้มีระบุมานะครับแต่เท่าที่เราใช้งานเนี่ย ความรบกวนคนด้านข้าง มันก็ขึ้นอยู่กับความดังของเสียงที่เปิดถ้าเราเปิดเอาแค่แบบฟังรู้เรื่อง มันก็ไม่ค่อยกวนคนด้านข้างอาจจะได้ยินแต่มันไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดจะเอาแบบดังสะใจเลยเปิดสุดเลยอ่ะแน่นอนว่าคนด้านข้างได้ยินนะครับมันก็จะประมาณนี้แหละฉะนั้นถ้าจะฟังบนรถไฟฟ้าหรือว่าอยู่บนรถตู้อะไรอย่างเงี้ยที่มีคนเยอะๆมีคนด้านข้างอาจต้องฟังเบาหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดฟังข้างนอกที่เราอยู่คนเดียวเลยเดินกลางถนนหรือว่าอยู่บ้านอย่างเงี้ยเปิดสุดเลยตามสบายนะครับส่วนเรื่องไมค์เป็นอีกส่วนหนึ่งที่หลายคนให้ความสำคัญนะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้ตามสเปคให้ไมค์มา4ตัวสำหรับการตัดเสียงรบกวนในการโทรนะครับจากที่การใช้งานจริงนะผมรู้สึกว่ามันทำงานได้ดีในระดับที่ผมพอใจเลย สามารถโทรคุยสื่อสารแล้วปลายทางรู้เรื่องนะอันนี้ผมโอเคแล้วจริงๆผมมีไฟล์ที่ผมลอง record จากปลายทางอ่ะเพื่อเทียบเสียงตัวของหัวเว่ยกับของตัว 1more เสียงแทบไม่ต่างกันเลยนะครับแต่ว่าที่ผมไม่ได้เอามาประกอบในคลิปนี้เพราะว่าพอมันเป็นการ record อ่ะผ่านมือถือปลายทางอ่ะเสียงมัน drop ลงไป ผมเลยไม่อยากเอามาใส่ในคลิปนี้ที่อาจจะทำให้ mislead อ่ะทำให้คนเข้าใจผิดนะครับเอาเป็นว่าจากความเห็นผมครับผมรู้สึกว่าไมค์มันโอเคเลยเสียงก็โอเคฉะนั้นภาพรวมแล้วอ่ะหูฟังรุ่นนี้ผมรู้สึกว่าคุ้มมากสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถกดซื้อตัว 1more รุ่นนี้ได้ที่ตะกร้าในคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมด้วยเป็นการให้กำลังใจกันนะครับก็ ขอบคุณมากที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ